สวัสดีจ้าเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องมาไทยสไปอิตาลีวันนี้จะพามาพอกหน้านะคะใครที่มีผิวไม่กระจ่างใสใครที่เป็นฝ้านะคะห้ามพลาดสูตรนี้เลยนะคะซึ่งจะช่วยให้ผิวของเราเนี่ยขาวกระจ่างใสไวมากๆเลยนะคะช่วยลดฝ้าลดกระได้เป็นอย่างดีเลยนะคะโอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะเรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ นี่เลยนะคะทุกคน หางหางว่านจระเข้สดนะคะวันนี้จะพาใช้เจลแบบสดแบบนี้เลยนะคะ ให้เราไปตัดมาแล้วก็ให้เราตัดหัวเขาออกแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นให้เราไปล้างทำความสะอาดนะคะให้เราล้างเมือกให้ยางเหลืองๆตรงนี้ออกนะคะเดี๋ยวเราจะแพ้ได้นะคะในส่วนของเอ่อยางเหลืองๆตรงนี้นะคะหลังจากนั้นให้เราไปปอกเอาแต่เจลเอาแต่เจลแต่วุ้นของเขานะคะหลังจากนั้นให้เรา นำไปปั่นนะคะใครมีเครื่องปั่นนำไปปั่นใครไม่มีเครื่องปั่นหั่นเป็นลูกเต๋าเล็กๆแล้วก็ใส่ถุงร้อนแล้วก็ขยี้ขยี้นะคะให้เขาละเอียดนะคะหลังจากนั้นเราก็จะได้เจลแล้วนะคะนี่เลยนะคะที่เราปอกก็จะเจลแต่วุ้นของเขาแบบนี้นะคะอันนี้คือในส่วนของคนที่มีเครื่องปั่นนะคะหลังจากนั้นเราไปปั่นแล้วเรามาดูกันตอนปั่นเสร็จนะคะเจลที่เราไปปั่นออกมาแล้วนะคะเราจะได้เจลแบบสำเร็จรูปแบบนี้เลยนะคะโดยที่ไม่มีส่วนผสมใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะคือเจลว่านหางจระเข้สดที่เราไปปั่นออกมาแล้วนะคะในส่วนของเจลว่านหางจระเข้เขาจะช่วยให้ผิวของเรากระจ่างใสไวมากๆเลยนะคะช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยลดฝ้าลดกระได้เป็นอย่างดีเลยนะคะเราจะใช้เจลว่านหางจระเข้อยู่ที่ สองถึงสาม ช้อนชานะคะ นี่เลยนะคะใครมีมะขามเปียกแบบฝักก็ให้ไปละลายน้ำละลายนมจืดหรือละลายกับนมเปรี้ยวได้เลยนะคะส่วนตัวมีแบบเขาแยกมาแล้วแบบนี้นะคะซื้อแบบสำเร็จมาไว้ใช้แบบนี้นะคะส่วนของมะขามเขาจะมีวิตามินซีที่สูงมากๆเลยนะคะก็จะมีกรด เอ เอช เอ ก็จะช่วยให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสไวยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะช่วยลดฝ้าลดกระได้เป็นอย่างดีเลยนะคะเราจะใช้น้ำมะขามอยู่ที่หนึ่งช้อนชานะคะ นี่เลยนะคะเราจะใช้น้ำผึ้งนะคะในส่วนของน้ำผึ้งก็จะไปฆ่าแบคทีเรียตัวที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้เราเกิดสิวนะคะก็จะช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้นช่วยให้ผิวของเรากระจ่างใสช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยรักษาแผลที่เกิดจากสิวให้หายเร็วนะคะเราจะใช้น้ำผึ้งอยู่ที่หนึ่งช้อนชานะคะ นั้นให้เรามาคนส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ ถ้าเขาเหลวเกินไปเราสามารถเติมเนื้อมะขาม น้ำมะขามลงไปได้อีกเลยนะคะ สูตรพอกหน้าสูตรนี้สามารถทำได้อาทิตย์ละ สองถึงสาม ครั้งหรือ สามถึงสี่ ครั้งแล้วแต่ใครมีเวลาเนาะ ใครที่มีผิวบอบบางผิวแพ้ง่ายก็ให้ทดสอบความแพ้ก่อนนะคะ ก่อนที่จะมาใช้สูตรพอกหน้าสูตรนั้นๆนะคะ เพราะว่าสภาพผิวของคนแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ เราผสมมาแล้วเนื้อเขาจะเนียนละเอียดสวยแบบนี้นะคะนะคะ อย่างที่บอกนะคะ ใครอยากให้เขาข้นมากกว่านี้ก็ให้เติมเนื้อมะขาม ลงไปได้อีกเลยนะคะ สูตร ดี ไอ วาย ไม่ตายตัวนะคะ เราจะเติมอะไรลงไปได้เลยนะคะ เราใช้เกลียวสดแบบนี้เราจะเย็นผิวมากๆเลยนะคะ วันนี้เอาใจสาวๆคนไหนที่ไม่มีเกลียวสำเร็จรูปนะคะ จะพาทำเกลียวสดค่ะ ใครมีอยู่ที่บ้านไปซื้อมาปลูกไว้เลยนะคะ เราจะได้เก็บมาใช้ง่ายๆแบบนี้นะคะ ปลอดสารดีค่ะ นี่เลยนะคะ ให้เราพอกแบบนี้หลังจากนั้นเราทิ้งไว้ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ แล้วก็ปล่อยให้เขาแห้งแบบนี้นะคะ หรือแล้วแต่ใครมีเวลาเนาะ หลังจากนั้นเราก็ล้างหน้าออกได้ตามปกติเลยนะคะโอเคนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อไปนะคะ ยังไงก็ให้ไปทดลองทำใช้ดูนะคะ โอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ มีครีมสูตรดีสูตรเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ